สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Life Good ค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับหยกเช่นเคยค่ะในรายการ Chick Menu เมนูสุดชิคที่จะมา mix and match ความอร่อยได้อย่างลงตัวนะคะแหมเสียงมาเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรา โอเค แล้ววันนี้นะคะขอบอกว่าหยกจะมาทำเมนูสุดฮิตมากๆนะคะ ในร้านอาหารที่เรียกได้ว่าใครเข้าไปเนี่ยไม่รู้จะทานอะไรก็ต้องสั่งเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นทอดมันกุ้งทอดมันปลา แต่วันนี้ไฮโซขึ้นมานิดนึงค่ะ เราขอทำทอดมันปูค่ะ โดยใช้ไมโครเวฟเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถออกมาเป็นทอดมันปูได้ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ เนื้อปูนะคะ แบบแกะแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งแล้วด้วย หมูบดค่ะ1ถ้วยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็จะเป็นแป้งสาลีค่ะ กับเกล็ดขนมปังกรอบนะคะ แบบบดแล้วค่ะ แล้วต่อมานะคะ นี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือรากผักชีค่ะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็กระเทียม ต่อมานะคะก็จะเป็นผักที่เอาไว้แต่งจาน อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้เอาไว้ทอดนะคะ ก็คือน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทุบตีโขกสับนะคะ เครื่องเทศของเรากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเอารากผักชีนะคะมาตบแล้วก็ซอยค่ะ ตรงนี้เราทำง่ายๆเลย ต่อมาเป็นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาสับนะคะ เข้ากับรากผักชีค่ะ ที่เราซอยไว้เมื่อกี้นะคะ สับให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนะคะที่เราซอยรากผักชีนะคะ ผสมกับกระเทียมนะคะ ได้แบบว่านี่ละเอียดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาคลุกกับเนื้อหมูบดนะคะ กับเนื้อปูกัน แล้วก็เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ให้มันเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย เราก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ เข้าไปค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ขยำค่ะ แล้วก็บี้เนื้อปูนะคะ ให้มันแตกๆนะคะ อย่าให้มันเป็นก้อน ตอนนี้นะคะเราก็คลุกทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นขั้นตอนการปั้นนะคะ ปั้นออกมา เป็นชิ้นกลมๆนะคะ แล้วก็บี้ให้มันแบนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนวันนี้ขอเป็นรูปหัวใจแล้วกันนะ แบบนาง in love อะไรเงี้ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวมาดูฝีมือดีกว่าว่าเราจะปั้นออกมาได้หรือเปล่า ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาน้ำมันนะคะ เข้าไปอุ่นให้เดือดกันนะคะ ขอบอกก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ไมโครเวฟเครื่องเดียวนะคะ น้ำมันของเราก็สามารถเดือดเหมือนใช้กระทะได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ใช้ในไฟความร้อนที่สูงสุดนะคะ 3 นาทีค่ะ โอเค นี่ร้อนสุดนะคะ แล้วก็ 3 นาทีค่ะ แล้วก็ระหว่างที่รอนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเอาตัวทอดมันของเราเนี่ยมาคลุกกับเกล็ดขนมปังกันค่ะ เพื่อที่จะเอามาทอดนะคะ ให้กรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกันนะคะ กับตัวเกล็ดขนมปังนะคะ กับแป้งสาลีนะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ ทั่วชิ้นเลย ต่อมาเราจะมาชุบไข่กันค่ะ เพื่อที่จะให้ มาคลุกกับเกล็ดขนมปังแบบติดนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ก็ มาทำให้มันกรอบกันนะคะ โดยใช้เกล็ดขนมปังค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เอาทอดมันของเราเนี่ยมาคลุกกับเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ และน้ำมันของเราเนี่ยก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำวิธีขั้นตอนการทอดกันดีกว่า ว้าว ได้ยินเสียงกันไหม โอเค ทอดกันต่อนะคะ ในความร้อนที่สูงสุดเหมือนกันค่ะ ก็คือ 900 วัตต์นะคะ 3 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกัน ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทอดมันปูของเราก็สุกกรอบหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะมาซับน้ำมันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำมันท่วมมากเลยเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่จานกันค่ะ ชอบผักอันไหนก็ใส่อันนั้น แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ เมนูทอดมันปูยูฮู เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยกลิ่นชวนชิมมากเลย ปกตินะคะที่ร้านเนี่ยอาจจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยหยกขอเพิ่มความจัดจ้านความเป็นไทยนิดนึงก็เอาเป็นน้ำจิ้มไก่ละกันค่ะนี่ เห็นไหมคะหยกบอกแล้วค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยทำไม่ยากจริงๆนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> รู้สึกแบบว่าอะไรจะง่ายขนาดนี้เพียงแค่ไมโครเวฟเครื่องเดียวเราก็สามารถเนรมิตทอดมันปูออกมาได้แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองเอาไปทำกันนะคะ แล้วสำหรับสัปดาห์หน้านะคะหยกจะมีเมนูชิคๆเมนูไหนมาฝากเพื่อนกันนะคะ ก็ต้องติดตามกันค่ะใน Life Good Channel นะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณไมโครเวฟนะคะจาก LG ที่สามารถเนรมิตทุกเมนูให้หยกได้จริงๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยต้องขอตัวแล้วค่ะ ไปจัดการกับทอดมันปูที่เหลือทั้งหมดก่อนนะคะ ไม่แบ่งใครเลยขอบอก โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ